สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดี พบกับ LT Vision ลาว ต่อเวลาล็อกดาวน์หลังผู้ป่วยโควิด -19 ยังพุ่งสูง เมื่อวันที่ 15 ที่ผ่านมาครับ ท่านทิพกร จันทวงศา รองหัวหน้าสำนักนายกรัฐมนตรีลาว แถลงข่าวว่า ลาวจะขยายเวลาบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์จนถึงวันที่ 30 กันยา เนื่องจากยอดผู้ป่วยโรคโควิด -19 ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ท่านทิพกรยังกล่าวต่อครับว่าผู้ป่วยโรคโควิด -19 ที่ติดเชื้อในท้องถิ่นกำลังเพิ่มขึ้นในนครหลวงเวียงจันทร์และจังหวัดอื่นๆทำให้วิตกครับว่าอาจจะก่อให้เกิดการระบาดใหญ่ในเขตชุมชน เนื่องจากผู้ป่วยส่วนใหญ่เกี่ยวพันกับเชื้อไวรัสชนิดกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้า และเมื่อวันพฤหัสบดี คณะกรรมการเฉพาะกิจแห่งชาติเพื่อป้องกันและควบคุมโรคโควิด -19 ของลาว ได้รายงานครับว่าผู้ป่วยโรคโควิด -19 จากต่างประเทศเพิ่มขึ้นอีก 23 ราย และผู้ป่วยที่ติดเชื้อภายในท้องถิ่นอีก 131 ราย ครับตอนนี้ก็น่ากลัวมากนะครับในเรื่องของเจ้าไวรัสโคโรนามีการกลายพันธุ์มากและเชื้อมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเราเองก็ต้องป้องกันมากนะครับตราบใดที่มนุษยชาติยังไม่สามารถที่จะหาวัคซีนในการฆ่าเจ้าเชื้อตัวนี้ได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านระวังเนื้อระวังตัวกันให้ดีนะครับสำคัญครับรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการที่ทางภาครัฐได้กำหนดไว้ครับ พบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ติดตามกดแชร์กดีไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายด